ดีครับสำหรับวันนี้ทุกคนช่วยกันเล่น มีข้อผิดพลาดนิดหน่อย เรื่องระบบเสียงเรายัง ไม่เป็นระบบสเตอริโออยู่ยังนิ่งๆเหมือนเรา ส่งบอลแบบในใจกันนะ มีอะไรเอ้ยมันมีแบบคนที่จะเป็นผู้นำหน่อย เป็น leader หน่อย ใครก็ได้ ช่วยส่งเสียงให้น้องๆได้รู้เพราะว่าบางทีเราไม่มี leader บอลสนามมันกว้างเฮ้ยมองไม่เห็นหรอกบางทีใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างอย่างเงี้ยบอลเก็บตกเข้าบอลจังหวะหนึ่งจังหวะสอง ช่วยกันครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ เก็บไว้เป็นประสบการณ์อีกหนึ่งแมตช์ เราต้องจำไว้แล้วยังมีแมตช์ต่อไปครับ3แมตช์ที่เหลือไปขอบคุณมาก
อ๋อ
ก็ยินดีกับน้องทุกคนนะครับทั้งทีมเพราะช่วยกันเล่นช่วยอะไร อะไรที่มันผิดพลาดก็เอาไปแก้ในแมตช์ต่อไปทำให้ดีกว่าเดิมครับ สู้ต่อไปครับ
ดีใจด้วยครับ ที่มัน ผิดพลาดเดี๋ยวไปแก้กันในสนามซ้อมแค่นั้นนะดีแล้ววันนี้
รวม โอเค ก็ เหมือนสตาฟทุกคนพูดโอเคดีใจโอเคเวลามีชนะ เป็นสิ่งที่ดี โอเคมี เวลาเราชนะไม่ได้ถึงว่าทุกอย่างดีโอเคเราต้องไปแก้ไขหลายๆเรื่องโอเคแต่ว่า เกมนี้วันนี้เป็นเกมสนุกโอเคเราเห็นทุกคนคิดเหมือนเดิมทุกคนคิด positive ทุกคนคิด spirit ดีโอเคตามเราเห็นช่วยกันลุกช่วยกันนะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด โอเคเราเริ่มเตรียมตัวสำหรับเลก2หมายถึงว่า เราต้องทำทัวร์นาเมนต์นี้ดีที่สุดเพื่อเวลาเราเข้าเลก2เรามี connection กันโอเคเก็บไว้ดีๆอะไรที่ดีๆที่เราผิดพลาดเราไปแก้ไขแล้วก็เดินไปหน้าต่อ โอเคขอบคุณทุกคนที่ทำงานคนที่ไม่ได้ลงและคนที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรโอเคเราไปทำงานต่อทุกคนต้องมีโอกาสแรกเมื่อไหร่มีโอกาสแรกต้องทำดี โอเคขอบคุณทุกคนโชคดีโอเคพรุ่งนี้พัก โอเค วันอาคาร โอเควันอาคารเราซ้อม
1 2 3
วันอาทิตย์
สวยเบียร์